สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องหนุ่มทัดพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังหนุ่มบอย
ย่างไส้หมูกับย่างเนื้อหมูครับ
นี่ครับ อยู่สามคนครับ มีหมูมาเล่นน้ำครับหมูมาแต่สมเด็จครับก็เลยซื้อหมูมาย่างต้อนรับครับ เอามาเบิ่งวิธีการหมักเลยครับเดี๋ยวหนุ่มบอยสิใส่สูตรเด็ดว่าซั่น
ใส่เกียร์มัน
ใส่หยังแหน่ล่ะใส่หยังแหน่
ใส่เกียร์มันเบาๆผง
เกลือ กระเทียม โอ้
ชู
อย่าโลเด้ออย่าโลเด้อ
นี่แหละที่เด็ดเลยแหละ
<laughs> อีเด็ด
นี่
ใส่กระเทียมหลายๆยังหอมครับ นี่รสดี
เนี่ยหลายต้องใส่หลายเป็นธรรมดา น้ำเปล่าจำเป็นต้องใส่หลายครับ
ฝีมือหนุ่มอ่อยครับมื้อนี้ น้ำปลาเล็กน้อย
เดี๋ยวสิมีสูตรแจ่วอยู่ครับ
นี่
หนุ่มทัดจัดการเองได้สูตรแจ่ว
ขั้นมาที่นี่ขั้นให้เข้ากัน
มาครับขออนุญาตใส่มือครับ
หนุ่มอ่อยหน้าตาดีนะครับโสดอยู่บ่หนุ่มอ่อย
สดครับสด
เด้
สดมากๆเลยล่ะ
ไม่หนาเบิ่งกล้องเนี้ย
สดครับ
นี่ หมักเนื้อครับ เดี๋ยวสิมาย่างใส่กับย่างเนื้อสุกกินครับ มาเด้อครับมาเด้อกินน้ำกัน
เขาเที่ยงครับเขาเที่ยง
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง หนุ่มอ่อยลงมือเอง นี่ครับใส่ยังไงเลยนี่ใส่ตันครับใส่กระเทียมหลายๆหอม
หอมแท้ กินเลยบ่นี่หอมแท้
ว้ายแม่นว่า <laughs> กินได้วันนี้ไหม เราไม่ต้องมักเข้มข้นนะครับเราไปเน้นแก้วพุ่นนะ
สูตรเด็ดอยู่ที่แจ่วครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม
มาครับ
พุงบินต่ำเพื่อไรเถอะวะ นมไหวครับคั่นเอง เดี๋ยวไปรอเบิ่งตอนย่างนะครับ
เอาใส่น้ำก็
นี่ครับ ย่างครับมาที่นี่ นมไหวครับเป็นคนย่าง
เอาใส่ไว้ที่หลังบ่
แล้วแต่มักเอาลงเลย
เดี๋ยวโอ้ใส่เงาหมด
วางพื้นก็ได้
หมด
อันนี้มันก็วางทั้งอันดำๆมัน ม้วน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  ม้วนนี่กลมๆลงทีนิด นี่ครับ มาเด้อครับเด้อมาแซ่บๆเหมือนกัน ย่างหมูครับย่างใส่มือนี้โอ้หมดแดงก็ได้
เออฮ้อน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 โอ้มีเหล็กขีบบ่นี่
นุ่มบ่อยครับก้นย่าง โอ้รวด
บอกก่อนครับเตามันฮ้อน
เขาเที่ยง ย่าง กินร้อนๆกับข้าวเหนียวเนาะ
แม่น
ดีกันนะ ลงเลยนั่น
สิสุกให้เฮาบ่ล่ะ
เอาไปข้างๆเลยย่ามจังยับเข่าเอา
เอา
ลงอีก ไว้ขอบๆ โอ้หมดแดงก็ได้ นี่ครับ
อืม
ที่เด็ด อู้หอมมีดีว่ะ
หอมมากๆ
หอมกระเทียมว่ะ เดี๋ยวครับไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันครับที่นี่ระหว่างรอหมูสุกครับไปเลยครับเดี๋ยวเบิ่งกันตอนเฮ็ดน้ำจิ้มครับ มาครับมานี่เฮ็ดแจ่วครับเฮ็ดน้ำจิ้มครับที่นี่ ตำแจ่วเลยครับใส่ครับบักพริก ใส่ลงไป บักพริกเก็บอยู่หลังบ้านครับนี่ เผ็ดเลยนี่ใส่หลายบ่ได้
สดๆเลยเลย
พริกเก็บสดๆเนาะใส่ลงไปเลย ใส่เบิดเลย จังจัดจาน นี่จัดจานเท่านั้น ใส่ลงไปเลย ครับตำแจ่วครับที่นี่ใส่ผงนัวนิดหน่อยครับมันจังบ่ฟง โอ้บ่น้อยแล้วเนาะ <laughs> ตำเลยครับที่นี่
ตำเก่งแท้วะ
บ่เก่งแต่ตำแจ่วเด้
นั่นแหละ
ตำให้มันแหลกครับ แล้วก็ปรุงในนี่เลยนะครับ ครับพริกแหลกแล้วครับนี่ใส่น้ำปลาครับ
เบิ่งการปรุงครับ
น้ำปลานี่ไม่ต้องใส่หลายครับ
อืม
รสดีใส่นิดหน่อยครับเพื่อความหอม น้ำตาลครับนี่เฮาสิเฮ็ดสูตร เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานนะ ใส่ลงไปครับ
บ่มีขาตั้งกล้องครับสั่นเป็นธรรมดา
นี่ครับผงนัวผงนัว ไม่ต้องใส่ซ้อนใส่ลงไปเลย ทำนั่นนะครับหมักนาวครับที่นี่
น้ำปลาใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว ใส่หมักนาว เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ
มีดไหม
เขาวะ น่ากลัววะ นาว ใส่เลย
โอ้ฝูงหมิ่นตำหลายแท้
หลายดีไหม บีบลงไป
บ่รอดหรอกครับเฮ็ดแนวกินเป็น
ใส่2หน่วยนะครับบักนาวนี่ เพื่อความเปรี้ยว ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป พอ คนให้เข้ากันครับบัดนี้ ได้การครับได้การ ที่ใส่ถ้วยได้ครับอันนี้
เข้มข้นมากเลย
ได้การครับ ได้การครับ
ผัก
ใส่ผักหอมครับอันนี้นี่ครับผักหอมนมอ่อยซอยไปแล้วครับ ใส่หมดเลย
เอาใส่ลงกันเลยได้แว่นกว่าจังบ่แม่
นี่ครับคน เข้มข้นครับไปที่นี่ ชิมไหมชิมไหม ห้ามแสบกว่าเก่า <laughs> ใส่ผักก็ซื้อมันแสบกว่าเก่าวะ
หอมเนาะ
หอมอีหลี ไปเด้อครับไปที่นี่ไปเบิ้งว่าย่างสุกไหมครับ สุกแล้วครับส่วนหนึ่งครับไปที่นี่ เมนูหมวยออกครับนี่ซุปนี่สุกแล้วครับ หอมอีหลีวะ
ใส่นี่ได้แล้วนี่
ใส่ตอนนี้สุกแล้วครับ ออกเลย นี่ครับซุ่มวางไว้ก่อนเอายับของมาใส่ไฟไปที่นี่ จับรู้มืออ่อย นมอ่อยมือไฟครับมืออ่อยพยานฮอน
อย่าว่า
<laughs> ยันเดียว
แอบร้อนอยู่นะเมื่อกี้นี่นะขั้นละ
ใส่เบิ้งนะซุ่มสุก
พร้อมเสิร์ฟ
ความเสือบ นี่ซุ่มนี่ก็ย่างต่อไปครับ
นี่ใกล้สุกแล้วครับใส่ไงมัน
นี่ใส่ไงมันครับนี่
ใส่ตัน
ใส่ตันเนาะเอาเงิน ซุ่มนั่นก็ยับเข้ามา แต่ว่านั่นยังไม่ต้องยับเข้ามาครับก็ได้เดี๋ยวมันไฟลุก ครับมาที่นี่ไปเบิ้งนะครับนุ่มอ่อยซอยครับมาที่นี่ไปเลย มาครับมาที่นี่ซอยกินเลยครับ นุ่มอ่อยเป็นคนซอยครับ ห่อนนะท่านถอดเสื้อเลยซอยตอนนี้ไงโอ้ยครับ
ซอย ที
นี่ครับมีเพื่อนมาเล่นน้ำครับก็เลยต้อนรับ เพื่อน
สุดยอดดีสุดยอด
ซอยตอนใหญ่เกิน
ท่านในตัดท่านในตัดใจเย็นๆก่อน
ว้า หอมครับหอมมึงใส่รส
พอดีคำ
คันย่างสุกหลายมันหยาบครับใส่ นมอ่อยเป็นคนซอยครับ มือซอยมือซอย
ซอยหมดดี
แสดงว่าถนัดซอยเพิ่นนี่
บ่ได้ซอยแต่เนื้อเด้มื้อนี้
นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดเฮา เป็นจะได้กินง่ายบ่นี่บ่ฮ้อนเอามือเลย
เอาสั่นเลยมา
เอาชิมมันนะ
นี่
นมอ่อยชิมมันนะ
ชิม
ชิมมันนะ นี่ คุยน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเขาเฮ็ดคุยได้นะ เป็นไง
สุดยอดพอกันดีนะครับ
ทีเด็ดเล่นบ่เกี่ยวเข่าก็ได้นะครับนี่ติ๊บเข่าติ๊บไงเอาเพื่อนจิ้มกันนะ
โอ้ย ถ้าคำนี้มาโดนแล้ว
เนี่ยถ้าคำนี้มาโดนแล้วสั่น เอาคุยได้ป่ะ
อืม
เป็นไง
สุดยอด
ยอดเลยโอ้ เอาครับผมชิมมาที่นี่
ครับถึงคิวหนุ่มทัด
นี่ครับ เอาใส่ครับเนื้อใส่กันนะครับ คุยเลย คุยคำยังไงครับนี่ครับ มานะครับมาแซ่บน้ำกันครับย่างหมูครับย่างใส่หมูครับมือนี่ สุดยอดครับ แซ่บอีหลี กับเขาครับ
ค่าเคียงเลยครับ ซุ่มหนึ่งท่านได้สุกอยู่ครับ
ไปครับไปที่ ตั้งกล้องกินครับไปที่ไปครับ มาครับไปที่นี่ตั้งกล้องเรียบร้อยมากินน้ำกันครับ ทำยังไงเลย กินกับเขาครับเขาเที่ยงแต่ว่าได้กินบ่าย
บ่ายสองครึ่งหมดแล้วนี่
แซ่บๆน้ำกันมาเด้อครับมาเด้อ นี่ครับคำยังไงครับ
เรียบร้อย
นะครับคำยังไงครับ
ได้ขออภัยนะครับฮ้อนแห้งอยู่นี่ บ่ไหวครับใส่เสื้อ
พลังสื่อครับ
มาครับมากินกันครับแซ่บๆ
เสียงอะไรบ้าง
โอ้มาก็อยากน้ำพ่อมา เอา
ยกกระหม่อม
อย่าพวง
นี่ครับคำยังไงนะครับ
คำเมา
คำว่ารัก
คุยแก้วครับ นี่ครับมาได้ครับทำยังไงนะครับ
เดี๋ยวเริ่ม ผักกับ ส้มจะต่อเป็นไงเนาะ
มาใหม่แล้ว ไปบ่ นี่ครับใส่ครับใส่ หมาก็อยากน้ำพ่อหมาดิ เอาสั่นกิน เขาเป่ามากิน
บ่แดกเขานะ
แซ่บครับ สุดยอด
เราเสียบน้ำกันครับ
นี่ครับคำนี้ไงครับ
ได้ก็ฝากติดตามช่องไวรีบด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไวรี่ Channel ติดตามในน้ำใจนะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้หนุ่มอ่อยน้ำนะครับกำลังสั่งน้ำกันนะครับ จังไดก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตกินก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ จังไดก็ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ